ครับสวัสดีครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่กราบสวัสดีลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาทำอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ isuzu สามร้อยยี่ครับผม บรรยากาศก็ฝนตกครับอึมครึมตกเรียบร้อยแล้วเอาเอาเอาผ้าออก สางสางเอาผ้าออกนะ นี่ครับก็มีทำ ท่อถ้อยเสียครับผม แถมแถมไปแถมไปถ้อยเสีย ต่อเติมให้ครับผม นี่ครับ พี่ขออนุญาต ถ่ายไลฟ์สดเด้อ ครับครับขอบคุณหลายครับผม นี่ครับ ฝนตกครับผม ที่บรบือ จังหวัด มหาสารคามครับ นี่ก็ ต่อเติมไหมครับผม ท่อสี่นิ้วครับผม เป็นเลสสี่นิ้ว บรรยากาศได้ใจครับฝนฝนฝนเพิ่งหยุดตกครับผม ทีนี้ต้องคุมรถไว้ <laughs> ช่างก็เปียกหมดช่างเปียกทุกคน ตัวนี้ก็มีเปลี่ยนโครงหลังครับ นี่ครับ เทอร์โบเดิม เปลี่ยนโครงหลัง แล้วก็ทำท่อคู่ครับผม ใส่เกจแยก อันนี้เป็นสเต็ปเดิมๆครับผม ก็มีเราก็มาทำโครงหลังใหม่แปรผันไม่ทำงานครับเอาแปรผันออกใส่โครงซิ่ง เป็นเทอร์โบเดิมติดกับรถครับสามร้อยยี่ isuzu เทอร์โบ ที เอฟ ศูนย์แปด แอล ครับผม ก็แปลงงานก็อยู่ในตำแหน่งเดิมครับอยู่ลักษณะเดิมครับผม ก็ไม่เลอะไม่เละรถครับ ฝนตกก็ลุยจนเสร็จครับผม นี่ก็มีต่อเติมให้ครับ ลูกค้าขอก็ต่อเติมให้ครับ เป็นท่อตัวเอส เอ้เป็นท่อไป ไปอ่าสี่นิ้วครับผม นี่พอดีน้องเขาขอ ผมก็เลยต่อเติมให้ครับผม ก็สวยๆครับ ตัวนี้เป็นหัวลากครับผม ร้อยเก้าห้าถ้าติดตั้งเทอร์โบจะลากลูกไหวไหมครับลากลูกได้ครับผม ก็เพิ่มแรงม้าอีกสามสิบห้าถึงสี่สิบแรงครับลากลูกได้สบายครับผม ส่วนมากที่ผมไปติดเทอร์โบอยู่รถเครื่องจะไม่มีเทอร์โบครับเอาไว้ลากลูกลากอ้อยลากมัน ก็คือติดตั้งเทอร์โบ ลากไหวครับแรงม้าเพิ่มครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็วิ่งดีประหยัดน้ำมันเลยครับ ฝั่งนี้ก็อยู่เดิมๆครับผมโอ้มาจืนมาเสียเดี๋ยวน้องมาได้ยัง นี่ครับ อยู่แนวเดิมๆหมดครับผม ก็คือเราแปลงงานแปลง อย่าหนีจากตำแหน่งเดิมครับ เอาเอาเร่ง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 ให้ฟังอย่าบาดนะ แล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับผม <laughs> ฝนมืดมาอีกเที่ยวแล้ว ช่างตั้มช่างตั้ม มามามาเร่งให้ฟังนะจะบาดนะ เร่งเร่งให้ฟังนะเดี๋ยวฝนจะตก จะได้กลับบ้าน เดี๋ยวผมก็จะไปต่อที่ ระยองครับผม เสร็จจากนี้ไปก็ไปที่ระยองไม่รู้ว่าฝน พายุจะเข้าว่าแถวระยองนะครับ นี่ตอนนี้ก็อยู่สารคามอยู่ เอาเอาเร่งด้วย เอานี่คุมเลยคุมเลยเดี๋ยวฝนตกอีกรอบ เลดปลายตัวนี้เป็นสี่นิ้วครับผม ครับเสียงเพราะๆครับ เสียงเพราะๆยาวๆครับผม นี่ครับ นี่ครับจัดไปอย่างให้เสียงครับผมเสียงยาวๆเพราะๆครับ เล่งยาวๆเล่งยาวๆเล่ง โอเคโอเค ลูกค้าก็โทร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 มาย้ำหลายเที่ยวแล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวรับสายลูกค้ากัน โทรมาย้ำสองสามเที่ยวแล้วครับผม ก็โอเคครับผม เอาเอาเอารถไปลองนะ เอาเอาหัวลงเอารถไปลองนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ขอบพระคุณลูกค้าใจดีทุกท่านครับผมที่ท่านเรียกใช้บริการของมหาอ่วยเดี๋ยวขออนุญาตรับ สายโทรศัพท์กันครับผม พอดีลูกค้าโทรย้ำมาสองสามเที่ยวครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม